ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I Aoey Channel วันนี้นะคะมาอยู่กับเอยวันนี้เอยก็จะมากินข้าวเซเว่นทุกคนก็คือเป็นข้าวเที่ยงของเราคือ ที่ต้องกินข้าวเซเว่นคือเราก็แบบไม่ไม่มีทางเลือกแล้ว เพราะว่ากินทุกอย่างซ้ำมากเบื่อมากนะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงเซเว่นกันแล้วเดี๋ยวเราลงไปเลยกันจ้า สรุปคือเราได้เป็นข้าวผัดญี่ปุ่นปลาแซลมอนมา ตอนนี้ก็คือเรากำลังเลือกให้พ่อเลือก มันมีเป็นไก่ทอดนักเก็ตไก่ทุกคน หน้าตาเป็นประมาณนี้ นี่ งงอยู่ว่าจะเอาไหมเอาวะ เราก็ไม่เอาทุกคนเพราะว่าเราก็มีแบบนักเก็ตอยู่ที่บ้านเป็นแบบหลายซองด้วยกัน ก็เราก็จะซื้ออย่างอื่นไป วันนี้คนเยอะมากทุกคนที่เซเว่น นี่ เนี่ยของเขาเยอะมาก เยอะมากค่ะทุกคน ก็กำลังเลือกอย่างเมามันนะ อันนี้จะเป็นหมูทอด นี่ เอาเอาเอามาจ้ะเอามาเอาหมูทอดมา เราก็เตรียมตังค์มาด้วยกันประมาณร้อยห้าสิบบาทนะทุกคน ก็ไปจ่ายตังค์ ทุกคนเราจะเอาอะไรไหมมีใครเอาอะไรเพิ่ม เราก็ไม่มีอะไรที่ต้องเอาอะไรเพิ่มแล้วนะทุกคน ก็ จ่ายตังค์กันก่อนไปคนหลังจากที่เรารอเขาอุ่นเราก็มารีวิวที่ตู้นะว่าตู้เขามีอะไรบ้างมีเยอะมาก ไป เนี่ยทุกคนตู้เขาแบบมีเยอะมากมีทุกอย่าง นี่มีเป็นแบบ มักกะโรนีชีส ข้าวผัดญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ เนี่ยมีเป็น crumble สตรอเบอรี่ crumble cube อะไรแบบนี้ก็มี ตู้นี้ก็มีทุกคนแล้วก็มีโปรอิ่มคุ้ม อะไรแบบนี้ ของเยอะมากทุกคนเซเว่น แล้วก็ไว้ตลอดมีเลือกจับคู่อะไรแบบนี้ ของก็จะมีแบบเจมีแต่จับคู่ได้อะไรแบบนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นพวก แบบของต่างๆ โอเคทุกคนเราน่าจะได้ของแล้วแหละไปกัน คนเราก็ยังไม่ได้ของวะ รอเขาอุ่นอีกนิดนึง แล้วก็มีกล้วยด้วย อันนี้คือเราชอบมากนะทุกคน กล้วยเซเว่นมันอร่อยนะทุกคน แล้วก็ ของที่นี่คือจะบอกว่าเยอะที่นี่มีพิซซ่าด้วยนะทุกคน เป็นพิซซ่าแบบเป็น มิดเดอร์ลุกอะไรแบบนี้ก็มีนะทุกคน แบบ ที่เซเว่นก็มีพิซซ่าทุกคน แบบ แล้วก็มีขนมขบเคี้ยวเยอะมากนะทุกคน ซึ่งถูกใจสายกินอย่างเรานะ ที่นี่ก็คือมีพิซซ่า เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูว่ามันเป็นยังไง แล้วทุกคนแล้วก็จะออกจากเซเว่นกัน ไป ทุกคนเราก็จะเดินออก จากเซเว่นก่อน ตอนนี้ก็ ก็จะมีรถจอดเพราะว่าคนเยอะมากนะทุกคน รีบเดินนะทุกคนร้อนอยู่ เดี๋ยวแดดจะบังหน้าเราจะหน้าเราดำแน่เลยช็อตนี้ ทุกคน หน้าเราดำแล้วทุกคน เพราะว่ามันจะเกิดการย้อนแสง เกิดขึ้น เข้ารถกันก่อน อุ๊ย ปิดประตู อ่ะ ปิดประตูจ้ะ อืม ก็ตอนนี้เราก็ได้อาหารของเรามาเรียบร้อยแล้ว เราก็ตัดไปตอนที่เราไปถึงบ้านกันเลยจ้า นะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นข้าวผัดปลาแซลมอนญี่ปุ่น แล้วก็มีคะน้าน้ำมันหอย นี่คะน้าน้ำมันหอยเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกัน แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นหมูทอดนะคะ ซื้อหมูทอดมาหน้าตาน่ากินมากทุกคน มากินกันเลย
เอาซอสไม่เอากินเลย กินแล้ว
มากิน ก็คืออันนี้จะเป็นปลาแซลมอนมาให้เป็นตัวตัว
เดี๋ยวถ่ายรูปให้แม่ก่อน
จะถ่ายรูปนะไปให้แม่ก่อน เราต้องถ่ายรูป กินจ้า เรากลัวร้อนมากทุกคนขอกินคำเล็กๆก่อนนะ อืม ข้าวติด อร่อยมาก เขาก็จะมีไข่ให้ด้วย ไข่เป็นเส้นๆเลยทุกคน มันไข่ในข้าวคลุกกะปิอ่ะ อ่ะ กินกันจ้า อันนี้ก็คือ ก็สดๆใหม่ๆร้อนๆนะคะทุกคน
อืม
อืม อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมากนะคุณผู้ชม อร่อยดีเลย
อ๋อชิมหมูทอดละ
มาเดี๋ยวเราจะชิมหมูทอดกันนะคะทุกคน
เฮ้ยไปรษณีย์มา
ไปรษณีย์มานะคะทุกคน <laughs> ไปรษณีย์มา
อืม
อืม อืม หมูทอด อร่อยมาก ไม่เหนียวเลยทุกคน เราออกไปดูไปรษณีย์ก่อนมา
วางไว้เลยครับ
วางไว้เลยนะทุกคน นี่ อืม โอ้หน้าตาดีมากค่ะ กัดแล้วมันแบบ อืม อร่อยอ่ะ แต่กินอย่างเราไม่ควรพลาดทุกคน
นี่ไง
ดีมาก ดีมาก แล้วก็คือ ขอถามความคิดเห็นนะคะ คณะ คณะเป็นไงคะ คณะเป็นยังไงคะคุณ
คะน้าเหรอคะ
คณะค่ะ
อร่อยใช้ได้เข้มข้น
นี่ดีค่ะ ไม่ได้สปอนนะคะ แต่พูดจากความจริง หรือจะสปอนก็แล้วแต่นะคะ เชิญค่ะ เชิญ หืม อร่อยมาก แล้วก็อย่าลืมพระเอกของเรา แซลมอน นี่แบบเขาผัดสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆนะทุกคน ที่เราบอกไว้ตอนต้นว่าเราเตรียมงบเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท เราเหลือ สี่สิบ บาท คือข้าวเราเนี่ยกล่องละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง อร่อยมาก ดูดีเลยอ่ะทุกคน สีมันได้อ่ะ สีครบมากอ่ะ ไม่สปอนไม่สปอน ส่วนแบบหมูมันก็กรอบมากไม่เหนียวเลยนะทุกคน เคี้ยวง่ายมาก คือแบบสายกินอย่างเราก็บอกเลยจ้าไม่ควรพลาดนะทุกคน เพราะว่า มันมีความแบบติดมันนิดๆ แต่ว่ามันก็ไม่อ้วนนะทุกคน นี่คือแซลมอนนะคะ หืม แซลมอนหวานมาก ก็ตามด้วยข้าวตามด้วยอะไรแบบนี้ทุกคนเนี่ย อร่อยมาก มีความแบบหอมมันทุกคน คือเราก็จะบอกว่า เรากินข้าวเซเว่นตั้งแต่แบบสี่ห้าขวบอะทุกคน เวลาเราไปโรงเรียนตอนอนุบาลเราก็จะกินตลอด แต่เราจะบอกเราเป็นคนเป็นคนไม่ชอบข้าวโพด คือไม่ชอบข้าวโพดที่อยู่ในอาหารคาว แต่ชอบข้าวโพดที่อยู่ในอาหาร อาหารแบบของหวานนะทุกคน ก็จะแบบสาคูอะไรแบบนี้กินได้ แต่ว่า อะไรอะไรที่ใส่ข้าวโพดลงไปในอาหารคาวอะไรแบบนี้อร่อยมาก
ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอกินข้าวแล้วค่ะ กินต่อ
โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลาไปก่อน ขอ ขอตัวไปกินข้าวให้เสร็จก่อน โอเค วันนี้ I Aoey Channel ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้เอยด้วย บ๊ายบาย